เอาละครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องของนายพิพัฒน์รัชกิจประการเลยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคณะนะครับเดินทางไปให้กำลังใจนักมวยสากลทีมชาติไทยและก็นักกีฬายิงธนูคนพิการครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เลยนะครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เดินทางไปให้กำลังใจนะครับไปเยี่ยมนักกีฬายิงธนูคนพิการและนักมวยสากลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับทีมงานและคณะก็มีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนายชูเกียรติสิงห์สูงครับนายกสมาคม คนพิการแห่งประเทศไทยนายสมชายภูลสวัสดิ์ประธานเทคนิคสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยและคณะผู้ฝึกสอนทั้งหมดให้การต้อนรับนะครับนายพิพัฒน์เองก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลจะเพิ่มงบประมาณในการสนับสนุนกีฬาคนพิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตอบแทนในการฝึกซ้อมเงินรางวัลในการแข่งขันเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬานะครับส่วนกีฬามวยสากลสมัครเล่นนั้นถือเป็นอีกหนึ่งความหวังของคนไทยครับก็กำชับให้สตาฟโค้ชและก็นักกีฬาฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับเพื่อไปคว้าเหรียญในโอลิมปิกให้ได้หากมีปัญหาติดขัดก็พร้อมที่จะเร่งแก้ไขให้ทันทีครับ
ก็วันนี้ ผม ในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ มาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา วันนี้ผมก็ได้มาดูน้องๆนักกีฬา คนพิการที่ยิงธนูกับ นักกีฬา มวยสมัครเล่นที่ศูนย์ มวกเหล็กนะครับดูการฝึกซ้อม ซึ่งจากการที่ได้คุยกับน้องๆนักกีฬาทั้งสองประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงธนูคนพิการหรือมวยสมัครเล่น ก็ จากการที่ได้พูดจาและได้คุยกัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในการแข่งขันโอลิมปิกที่โตเกียวในปี 2021 แบบบุคคลธรรมดากับ คนพิการผมเชื่อว่าเรา ต้องได้เหรียญทองกลับมานะครับโดยเฉพาะ กีฬามวยสมัครเล่น ซึ่งการแข่งขันโอลิมปิกคราวที่แล้วเนี่ยเราพลาดเราไม่ได้เหรียญแต่ผมก็หวังอย่างยิ่งว่า ในการแข่งขันโอลิมปิก ที่โตเกียวในปีหน้าเนี่ย ผมเชื่อว่าเราต้องได้เหรียญทองกลับมา อย่างน้อยก็เท่าที่คุยกับประธานเทคนิคก็เห็นว่าจะเอาตั้ง3เหรียญนะครับ ผมก็อยากได้ครับแต่ว่าก็อยู่ที่น้องๆนักมวยว่ามีความสามารถจะ หยิบเหรียญทองกลับมาเป็น เหมือนกับอะไรฮะรางวัลให้กับประเทศชาติคือประเทศไทยเราเนี่ยฮะ ได้กี่เหรียญซึ่งตรงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้ ผมก็คิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาของเราที่ไปทำการแข่งขันในระดับโลก ทุกๆชนิดกีฬานะครับ
กับในส่วนของนายสมชายภูลสวัสดิ์นะครับประธานเทคนิคสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่าหลังจากหยุดในช่วงโควิดไปเนี่ยตอนนี้ก็เรียกนักมวยกลับมาฝึกซ้อมแบบเต็มสูบแล้วนะครับเพื่อเตรียมโอลิมปิกเกมนะครับส่วนปัญหาของโค้ชฮวนฟอนตาเนียลที่ยังไม่สามารถเดินทางกลับมาจากบราซิลได้เนี่ยนะครับก็สมาคมก็ได้มีการติดต่อแล้วก็พูดคุยทางไลน์กันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะเร่งประสานนะครับให้ทางฟอนตาเนียลนั้นกลับมาคุมนักชกทีมชาติไทยให้เร็วที่สุดครับ
ครับก็โอเคนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดไปนะครับว่าหลังจาก จอร์แดนมาเราก็เก็บตัวมาตลอดนะหลังโควิด ต้องกลับไปอยู่บ้านก็ซ้อมอยู่ที่บ้านโดยมีสตาฟโค้ชนี่ก็จะให้โปรแกรมไป ผ่านทาง เน็ตทางอะไรนะควบคุมการฝึกซ้อมอยู่แต่มันก็ได้แค่พละกำลัง อยู่โน่นทีนี้พอมาเปิดที่นี่ปุ๊บมันก็จะได้เข้าเต็มตามคอร์สนะมีซ้อมเทคนิคซ้อมโน่นนั่นนี่มันก็ตอนนี้เดือนกว่าแล้วก็ สภาพร่างกายแต่ละคนก็คิดว่าสัก 80% นะก็โอเคครับก็เขาก็ส่งไลน์มาให้โค้ชกามนิตนะวางโปรแกรมซ้อมให้อยู่ทางไลน์นะเขาก็ ติดต่อกันอยู่กับผมเองก็คุยกันทางไลน์บ้านเขาเองตอนนี้ก็หนัก นะเม็กซิกันนี่ก็หนัก ก็ยังติดต่อกันอยู่ครับ
ยังมีแผนให้แกยังทำกินอยู่
ก็ ยังดูอยู่ตอนนี้นะตอนนี้ก็ยัง ติดต่อกับทางกามนิตอยู่นะครับก็ดูแลก็คือตอนนั้นน่ะสมาคมก็ได้ทำเรื่องไปนะครับไปทางโอลิมปิกไทยนี่แหละแล้วโอลิมปิกมีหนังสือไปถึง ICO ว่า เราเสนอตัวที่จะเป็นเจ้าภาพจัด เลข2อ่ะนะแต่ทีนี้ IOC ก็ตอบมาแบบสุภาพอ่ะเขาบอกว่ายังยืนยันแผนเดิมก่อน ถ้ามีการประชุม โน่นนั่นนี่เขาจะหยิบยกเอาหนังสือที่การเสนอตัวของเมืองไทยเนี่ยนะเข้าไปพิจารณาแต่ณปัจจุบันนี้ยังยืนยันแผนเดิมอยู่ก็หมายถึงว่า เลข2นี่ก็ต้องที่เป็นที่โน่นแหละฝรั่งเศสครับ
นั่นก็เป็นนะครับคำสัมภาษณ์นะครับจากประธานเทคนิคสมาคมกีฬามวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะครับโดยทีมงานของรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับทั้งหมดนะครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรวมไปถึงดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เดี๋ยวในช่วงบ่ายก็ยังคงจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนักกีฬาคนพิการที่เก็บตัวฝึกซ้อม ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วยกลุ่มนี้นี่เอาโดยตรงก็สำหรับไอวาสเกมเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางจากมวกเหล็กก็เข้าโคราชกันหน่อยวันนี้ครับ